30 ประโยคจีนต้องรู้ หัวข้ออาหารเช้า อยากเก่งขึ้นต้องฟังซ้ำๆ大家好我是เดีย老师สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่องของเดีย老师อีกครั้ง วันนี้เรามาเรียนกันต่อนะคะกับ 30 ประโยคเกี่ยวกับอาหารเช้า ถ้าเราเรียนจบวันนี้นะคะ ทุกคนจะสามารถพูดประโยคทั้ง 6 ประโยคเหล่านี้ได้นะคะ ถือว่าเป็นแบบฝึกหัดดูว่าเราเรียนไปแล้วเนี่ยนำไปใช้ได้หรือเปล่านะคะทำไมเดี๋ยวชื่อเป็นผีอยู่ตรงนี้นะคะ <laughs> มุมซ้ายล่างนะ เอาผ่านไปเลยดีกว่า เรามาเจอกันเลยกับคำแรก 早饭早餐早点 ทั้งหมดนะคะ รวมกันเนี่ย ล้วนแต่มีความหมายว่าอาหารเช้าหรือว่าข้าวเช้าทั้งสิ้นเลยนะคะ คำที่มันจะเป็น standard หน่อยเนาะ ก็จะเป็นแบบ早饭早餐ถูกไหมคะ แต่ทีนี้เนี่ยในภาษาจีนนะคะ ในการพูดสื่อสารเนี่ย เขาก็ใช้คำว่า早点ได้ด้วยเช่นกัน ก็หมายถึงอาหารเช้าเหมือนกันนะคะ吃早点买早点แบบเนี้ยนะ我不吃早饭我不吃早饭ฉันไม่กินข้าวเช้านะคะ在食堂吃早饭在食堂吃早饭食堂ก็คือโรงอาหารนั่นเอง ถ้าเราต้องการจะบอกสถานที่ของการกระทำเนี่ย เราก็ต้องเอาสถานที่วางขึ้นก่อนการกระทำนะคะ แล้วก็อย่าลืมใส่ preposition หรือคำบุพบทที่บ่งบอกสถานที่ให้เขาด้วย ก็คือคำว่า在นั่นเอง在哪里做什么อ๋อ在食堂吃早饭我喜欢吃油条我喜欢吃油条油条ก็คือปาท่องโก๋เนาะ ซึ่งปาท่องโก๋แบบจีนๆเนี่ยเขาจะยาวๆนะคะ จะไม่เหมือนแบบของคนไทยที่มันจะมาเป็นแบบคู่แฝดเล็กๆใช่ไหม ทีนี้ภาษาจีนเนี่ยเขาเรียกว่าเหยวเถียว เหยวก็คือน้ำมัน เถียวก็คืออะไรที่เป็นลักษณะเป็นแท่งหรือว่าเป็นเส้นยาวๆนั่นเอง แป้งที่เป็นเส้นๆที่เอาไปทอดในน้ำมัน 喝粥喝粥ภาษาไทยเราเรียกว่ากินโจ๊กนะคะ เราใช้กริยาการกิน เพราะว่าเราต้องมีการเคี้ยวอะไรแบบนี้ถูกไหม แต่ว่าโจเนี่ยในบริบทของทางวัฒนธรรมจีน ภาษาจีน แล้วก็วิถีชีวิตจีนเนี่ย เขาใช้กริยาการเฮอที่หมายถึงการดื่มนะคะ เนื่องจากโจของที่จีนเนี่ยเขาจะมีลักษณะแบบเหลว ค่อนข้างจะเหลวหน่อยเนาะ ไม่ได้แบบว่าข้นๆเหนียวๆหรือแบบประเทศไทยเราเนาะ แต่ว่าจริงๆแล้วโจ๊กที่เป็นแบบเนื้อข้นๆเหนียวๆแบบบ้านเราเนี่ยเขาก็มีนะ แต่เขาก็ยังจะใช้กริยาการเฮออยู่ดีนะคะ อันนั้นตรงนี้ต้องเป็นสิ่งที่ต้องระวังนิดนึง小米粥最好喝小米粥最好喝小米อันเนี้ยเนี่ยไม่ใช่เสี่ยวมี่ที่เป็นชื่อยี่ห้อโทรศัพท์อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้านะ แต่หมายถึงพันธุ์ข้าวชนิดหนึ่งนะคะ เป็นพันธุ์ข้าวแบบจีนที่เป็นสีเหลืองๆแบบเนี้ยแบบในภาพเลย แล้วเขาก็จะเอามาต้มเป็นโจ แล้วก็กินดื่มกินได้เลยนะคะ ก็จะมีลักษณะค่อนข้างเหลว สามารถใช้หลอดดูดได้อะไรประมาณนั้นเลย南瓜粥有点甜南瓜粥有点甜南瓜เนี่ยก็แปลว่าฟักทองนะคะเถียนแปลว่าหวาน有点儿ตามด้วย adjective หรือว่าคำคุณศัพท์ จะมีความหมายว่าจุดๆๆไปนิดนึง จุดๆๆไปหน่อยนะคะ ใครจะพูดแบบมีเอ๋อด้วยก็ได้ไม่เป็นไร有点儿甜蔬菜包和肉包都好吃蔬菜包和肉包都好吃包子ที่เราเคยเรียนกันเนี่ย มันมีไส้ถูกไหมล่ะ แล้วไส้มันแบ่งประเภทเนาะ เป็นไส้หวานไส้เค็มถูกไหมคะ จริงๆที่จีนก็สามารถพูดได้นะ ไส้หวานไส้เค็มก็เถียนเปาอะไรอย่างงี้นะคะ หรือว่าเฉียนเปาที่แปลว่าไส้หวานกับไส้เค็ม แต่ทีเนี้ยที่จีนเนี่ยเขามักจะแบ่งแบบนี้มากกว่าว่าเป็นไส้ผัก หรือว่าไส้เนื้อนะคะ 蔬菜包อันแรกเนี่ยคือไส้ผัก แล้วก็肉包ตัวนี้จะหมายถึงไส้เนื้อ หมายถึงเป็นตระกูลเนื้อ ไม่ได้บอกว่าเป็นเนื้อวัวเท่านั้นเนาะ ทีนี้อาหารประเภทนี้เนี่ยมันต้องใช้ฟันเคี้ยวถูกไหมล่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้คำว่า好吃好吃什么馅儿都好吃什么馅儿都好吃ไส้อะไรก็อร่อยหมดเลยนะ คำว่าเซี่ยตัวเนี้ยนะคะ จะหมายถึงไส้ เป็นไส้ที่ถูกยัดอยู่ในของกิน ไม่ว่าจะเป็นไส้อะไร ไส้ขนมปัง ไส้ซาลาเปา ไส้เกี๊ยวนะคะ ไส้อะไรก็แล้วแต่ถ้ามันมีไส้เนี่ย เราจะเรียกว่าเซี่ย来两个茶叶蛋来两个茶叶蛋茶叶蛋ทุกคนน่าจะเคยเห็นเนาะ ก็จะเป็นลักษณะนี้เลย อร่อยมาก非常好吃นะ เดี๋ยวเราซื้อแบบชอบมากเลย เพราะว่ามันจะมีแบบรสชาติเค็มๆนิดๆนะ แต่ไม่ใช่แบบว่าไข่ต้มธรรมดาจืดๆนะคะ เป็นไข่ที่เขาต้มด้วยน้ำใบชา ทีนี้คำว่าหลายหมายถึงอะไร หลายปกติแปลว่ามาถูกไหมคะ แต่ว่าเวลาที่เราต้องการอยากจะไปสั่งอาหาร ไปสั่งอาหารแล้วก็เอาอันเนี้ย เอาอันนั้น ในบริบทเนี้ย เรามักจะใช้คำว่าหลาย หลายตามด้วยสิ่งที่เราต้องการที่จะออเดอร์นั่นเอง火腿肠味道很好火腿肠味道很好火腿肠คือไส้กรอกแฮมนะคะแล้ว味道ตัวนี้แปลว่ารสชาติ มันยังแปลว่ากลิ่นได้ด้วยนะ ก็แล้วแต่ว่าพูดถึงสิ่งไหนอยู่เนาะ ถ้าสมมุติเราทำท่าดมๆมันหอมจังเลย อันนี้ก็จะเป็น味道很香แต่ถ้าเรากินไปปุ๊บ แล้วเรารู้สึกว่า รสชาติสัมผัสที่เรากินเข้าไปผ่านลิ้นผ่านคอลงไปที่พุงเราเนี่ย มันอร่อย คำว่า味道ในบริบทนั้นก็จะแปลว่ารสชาตินั่นเอง有没有烧麦有没有烧麦มีขนมจีบไหมจ๊ะ烧麦ตัวนี้แปลว่าขนมจีบนะคะ ที่เราเห็นในตามภาพเลยที่จีนขนมจีบเขาจะหน้าตาประมาณนี้怎么支付怎么支付ชำระอย่างไร支付ตัวนี้แปลว่าชำระเงิน怎么ตามด้วยการกระทำก็จะหมายถึงการถามวิธีการของการกระทำ刷卡刷卡รูดบัตร刷ตัวนี้ตัวเดียวนะคะ มันแปลว่ารูดอยู่แล้วด้วยตัวมันเองรูดขึ้นรูดลงรูดขึ้นรูดลงเงี้ยเราเรียกว่า刷ส่วนคำว่าขาก็คือบัตรตรงตัวเลยรูดบัตร支付宝支付支付宝支付ก็หมายถึงใช้ Alipay ในการชำระนั่นเอง微信支付微信支付ใช้ WeChat ในการชำระนะคะ WeChat Pay เอ่ยอะไรเอ่ย Wallet ต่างๆ ซึ่งที่จีนเนี่ยการใช้ทั้ง 微信支付หรือ支付宝支付เนี่ยก็ใช้กันอย่างแพร่หลายมากๆ ตอนนี้แทบจะไม่มีใครที่จะเดินออกจากบ้านไปแล้วก็พกกระเป๋าตังค์แล้วมีเงินสดติดตัวออกไปเนี่ยที่จีนเนี่ยถือว่าเขาเป็นสังคม cashless นะคะอย่างเต็มตัวแล้วนะ扫码支付扫码支付สแกนจ่าย คำว่า扫码ก็แปลว่าสแกนเนาะ扫ตัวเดียวจริงๆมันแปลว่าสแกน มันมาจากคำว่า扫描นะคะหมาตัวนี้ก็คือหมายถึงเบอร์หรือว่ารหัสอะไรประมาณนี้ รวมกันก็เลยหมายถึงสแกนรหัสเพื่อจ่ายนะจ๊ะ ดังนั้นคนจีนเวลาที่จะออกไปข้างนอกก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือโทรศัพท์และ power bank 现金支付现金支付现金ก็คือเงินสดนะคะ ใช้เงินสดในการจ่าย ซึ่งก็น้อยมากแล้ว喝什么饮料喝什么饮料ดื่มเครื่องดื่มอะไร饮料ตัวนี้แปลว่าเครื่องดื่มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มที่เป็นน้ำอัดลม หรือว่าที่ผสมแอลกอฮอล์ หรือว่าจะเป็นผลไม้อย่างเงี้ย ใดๆก็ตามที่มันดื่มลงไปนะคะ เรียกรวมกันว่า饮料喝美式咖啡喝美式咖啡ดื่มกาแฟอเมริกาโน่ตรงตัวมันแปลว่าสไตล์อเมริกันเพราะว่า美มาจากคำว่า美国นะคะ แล้วก็式ตัวนี้มีความหมายว่าสไตล์หรือว่า pattern หรือว่ารูปแบบนั่นเอง ดื่มกาแฟสไตล์รูปแบบอเมริกันมันก็มาจากการแปลงภาษาอังกฤษ Americano Coffee เนี่ยมาเป็นภาษาจีนนะคะ来一杯豆浆来一杯豆浆豆浆ตัวนี้แปลว่าน้ำเต้าหู้เนาะหลายก็อย่างที่อธิบายไป เวลาที่เราไปสั่งอาหารสั่งเครื่องดื่มหรือสั่งอะไรก็ตามนะคะ ที่เราอยากจะได้เนี่ยเราจะใช้คำว่าหลาย每天喝热茶每天喝热茶ดื่มชาทุกวันนะ每天ก็คือทุกวันนะคะ แล้วก็热茶ก็คือชาร้อนนั่นเอง我要喝酸奶我要喝酸奶酸ตัวนี้นะคะ แปลว่าเปรี้ยว奶ก็คือนม酸奶เนี่ยในภาษาจีนนะ คนจีนเขาก็จะมองว่ามันรวมๆกันตั้งแต่นมเปรี้ยวที่เป็นลักษณะเหลวๆ เป็นนมเปรี้ยวที่อย่างเช่นยาคูหรือว่าบีทาเก้นอะไรแบบนี้เขาก็เรียก酸奶เหมือนกัน และโยเกิร์ตเองนะคะ ก็เรียก酸奶เหมือนกัน想喝奶茶想喝奶茶อยากดื่มชานม 茶ก็คือชา奶ก็คือนม奶茶ชานม盘子筷子勺子叉子ทั้งหมดนี้ลงท้ายด้วยจืดๆหมดเลยนะคะ เป็นอุปกรณ์เนาะ อุปกรณ์ในการทานข้าวของเรานั่นเองนะ盘子ก็คือจาน筷子ก็คือตะเกียบ勺子ช้อนนะคะ แล้วก็叉子ส้อม ทั้งหมดเมื่อกี้เราเรียกรวมกันเป็นภาษาจีนว่า餐具หรือว่าภาชนะทานอาหาร อุปกรณ์ทานอาหารนั่นเอง餐具คำว่าชานตัวเดียวแปลว่าอาหารใช่ไหม แล้วคำว่าจี้ตัวเนี้ยจริงๆมันแปลว่าอุปกรณ์อ๋อมันมาจากคำว่า工具ที่แปลว่า equipment งั้นอุปกรณ์ที่ใช้กับอาหารก็คือภาชนะนั่นเอง餐具ทีนี้คำเนี้ย餐具回收区หรือว่าจะเป็น餐具回收处餐具回收站รวมกัน ไม่ว่าจะใช้区处站หมายถึงสิ่งเดียวกันก็คือจุดคืนภาชนะ ในทั้งหมดนี้区处แล้วก็站คำว่า区จะมีขอบเขตใหญ่ที่สุด เพราะว่าเขาจะมีความหมายว่าโซนนะคะ แล้วก็处เนี่ยจะมีความหมายว่าจุด เป็นจุดอาจจะเป็นสปอตหนึ่งในห้องอาหาร แล้วคำว่า站เนี่ย站ก็จะหมายถึงคล้ายๆกับเป็นชั้นวางที่สมมติเราทานเสร็จแล้วเราก็เอาจานของเราไปวางตามชั้นอันนั้น ดังนั้นพอเราไปที่โรงอาหารหรือที่ไหนก็ตามนะคะ ในประเทศจีนเราก็จะเจอประโยคนี้นะคะ把餐具放到回收区把餐具放到回收区นำภาชนะไปคืนที่จุดคืนนั่นเอง ไปวางไว้ณจุดคืนนั่นเอง保持卫生保持卫生รักษาความสะอาด卫生ตัวนี้แปลว่าสุขอนามัย hygiene นะคะ แล้ว保持เนี่ยตัวนี้มีความหมายว่ารักษาเอาไว้ให้เป็นแบบนั้นก็คือ maintenance นะคะ maintain บางอย่างให้เป็นแบบนั้นอยู่ตลอด นั้น保持卫生จึงหมายถึง maintain ความ hygiene นะ รักษาความที่เป็นสุขอนามัย รวมกันจึงหมายถึงรักษาความสะอาด keep clean นั่นเองในภาษาอังกฤษนะคะ进行垃圾分类进行垃圾分类ก็คือแยกขยะ ทำการแยกขยะนะ进行ตัวนี้นะคะ แปลว่าดำเนินการ ทำการจุดๆ 垃圾นะ แปลว่าขยะ ทางไต้หวันเนี่ยเขาจะออกเสียงคำนี้ว่าเล่อเซ่อนะคะ เล่อเซ่อ แล้วก็分类分类ตัวนี้แปลว่าการแยกประเภท ดังนั้นแปลตรงตัวเนาะ进行垃圾分类คือทำการดำเนินการแยกประเภทขยะ สุดท้ายทั้งหมดนี้นะคะ เราจะสามารถ从我做起ได้เลย从我做起เริ่มจากตัวเราเอง做起ตัวนี้แปลว่าเริ่มลงมือทำ take action นะคะ แล้วก็从我ก็คือจากตัวฉันเองนั่นเอง ทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือ 30 ประโยคหรือ 30 คำที่นำมาแชร์กัน ตรงนี้ก็เป็นแบบฝึกหัดที่ทุกคนน่าจะสามารถทำได้อย่างไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะ ถ้าเรียนแล้วยังไม่ค่อยเข้าใจ ย้อนกลับไปดูได้ ย้อนกลับไปฟังใหม่ได้นะคะ อย่าลืมว่าถ้าเราอยากจะฟังเก่งแล้วก็จะพูดให้เก่งได้ เราก็ต้องทำสิ่งนั้นเยอะๆ เริ่มจากการฟังก่อน ถ้าฟังรอบแรกยังจำไม่ได้ก็ฟังใหม่นะคะ แล้วระหว่างที่เราฟังออกเสียงตามไปด้วย หรือว่าจดทำความเข้าใจจดบันทึกไปด้วย เสร็จแล้วมาทำแบบฝึกหัดนะคะ เพื่อที่จะนำความรู้มาใช้จริงนะคะ การเรียนมันจึงจะครบกระบวนการนะคะ สุดท้ายนี้เดี๋ยวชื่อก็ขอให้ทุกคนมีความสุขและสนุกกับการเรียนภาษาจีนนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง YouTube Channel ของเดียร์เหล่าซือไว้ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ แล้วก็มาเรียนภาษาจีนแบบนี้ไปด้วยกันอีกยาวๆกันไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรก็ติดตามรับชมได้เลยค่ะ บ๊ายบาย ซีซีเจียน